สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาพรีวิวตัวละคร Faruzan กันฮะ Faruzan เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวตัวใหม่นะฮะที่จะเข้ามาใน patch หน้า สามจุดสาม นี้แล้วนะฮะ แล้วก็เข้ามาพร้อมกันกับตู้ Wanderer เลยนะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ฮะ เราจะมาพรีวิวตัวละครตัวนี้กันฮะ skill พรสวรรค์ฮะ กลุ่มดวงกลุ่มดาวทำอะไรได้ฮะ แล้วก็รวมไปถึงแนวทางการเล่น แนวทางการปั้น และการจัดทีมของตัวละคร Faruzan ด้วยนะฮะ ก็เพื่อการเสียเวลาเนาะ ผมจะพาไปดูกันที่อย่างแรกเลยฮะ ข้อมูลพื้นฐานของตัวละครตัวนี้กันเลยนะฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ครับผมนะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกมากๆฮะ แพ็คใหญ่เนี่ยเพียงแค่ สองพันแปดร้อย เท่านั้นฮะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกวิธีการเติมได้ฮะ ไม่ว่าจะเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ด้วยตัวเองนะฮะ เรียกได้ว่าเติมง่ายเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์อยู่ที่ทาง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับข้อมูลพื้นฐานของตัวละคร Faruzan ฮะ Faruzan เนี่ยก็จะมาเป็นตัวละครธาตุลม สี่ดาวตัวใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ใช้อาวุธเป็นทางด้านของธนูนั่นเองเนาะ แล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้ฮะจะเป็นค่า stat พื้นฐานที่เลเวล เก้าสิบ นะฮะ จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฮะ พลังโจมตี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ฮะ พลังป้องกัน หกร้อยยี่สิบแปด แล้วก็การเติบโตฮะ จะเติบโตเป็นค่า เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ฮะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้ฮะ จะเป็นของเลื่อนขั้น แล้วก็ของอัพพรสวรรค์ของตัวละคร Faruzan ฮะ เพื่อนๆก็สามารถฟาร์มรอได้แล้วณปัจจุบันนี้นะ แล้วก็ทางด้านของบอสที่ใช้อัพพรสวรรค์ฮะ ก็จะเป็นบอสสการามุสนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับทางด้านต่อมานะฮะ เราก็จะมาดูกันที่พรสวรรค์การโจมตีปกติกันก่อนเลยเนาะ สำหรับการโจมตีปกติฮะ จะทำการยิงธนูออกไปทำ damage ต่อเนื่องอยู่ที่ สี่ ครั้งด้วยกันฮะ แล้วก็ต่อมาฮะ สำหรับการชาร์จโจมตีก็เหมือนกับตัวละครธนูอื่นๆทั่วไปเลยนะ ก็จะชาร์จยิงเต็มฮะ ยิงออกไปเป็น damage ลมทำความเสียหายกับศัตรูประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะ จะเป็นพุ่งโจมตีจากกลางอากาศ ก็จะเหมือนกับตัวละครธนูอื่นๆทั่วๆไปเลยเนาะ ทางด้านแอนิเมชันกับตัวคูณ damage ฮะ ผมก็แปะไว้ให้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้แล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับ skill ต่อมานะฮะ เราจะมาดูกันที่ skill ธาตุหรือว่า skill E ของตัวละคร Faruzan กันนะฮะ เมื่อเรากดใช้งาน skill เลยฮะ จะทำ damage ธาตุลมวงกว้างด้านหน้าตัวละครนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเข้าสู่สถานะพิเศษฮะ ซึ่งไอ้เจ้าสถานะตรงนี้เนี่ยจะมีเวลาอยู่ที่ สิบแปด วินาทีด้วยกันนะฮะ โดยสถานะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่แล้วเนี่ย เราทำการชาร์จยิงฮะ จะยิงธนูออกไปเป็น Hurricane Arrow ฮะซึ่งถ้าเกิดว่าธนูเนี่ยไปพุ่งโดนศัตรูหรือว่าโดนอะไรก็ตามแล้วแต่ฮะ มันจะเกิดเอฟเฟกต์พิเศษฮะ สร้างพายุทำ damage ธาตุลม และก็จะมีการดูดฮะ รวบศัตรูเข้ามาด้วยตรงกลางนะฮะแต่ว่าการดูดตรงนี้เนี่ยมันเป็นการดูดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะและก็ damage ที่ทำใน skill ธาตุฮะจะทำอยู่ที่ สาม ครั้งด้วยกันเนาะครั้งแรกเลยฮะ damage ลงวงกว้างตรงนี้เนี่ยจะคิดเป็น damage จาก skill ธาตุฮะส่วนไอ้เจ้า damage ชาร์จยิงเนี่ยไอ้เจ้า Hurricane Arrow เนี่ยที่ยิงออกไปนะฮะมันจะเป็น damage การชาร์จโจมตีจากพรสวรรค์อันแรกนะฮะแล้วก็ damage สุดท้ายฮะ damage การสร้างพายุเนี่ยธาตุลมเนี่ยที่มีการดูดเนี่ยจะเป็น damage จาก skill ธาตุเนาะแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ หก วินาทีฮะทางด้านแอนิเมชันกับตัวคูณก็ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับ skill ต่อมานะฮะเราจะมาดูกันที่ skill ulti ของตัวละคร Faruzan กันบ้างเลยได้ว่า skill ulti ฮะเป็นจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เลยก็ว่าได้ฮะเวลากดใช้งานแล้วนะฮะตัวละคร Faruzan เนี่ยจะทำการสร้างเหมือนเจ้าลูกบาศก์ขึ้นมากลางอากาศฮะตรงนี้เนี่ยจะทำ damage ธาตุลมวงกว้างกับศัตรูก่อนหนึ่งครั้งนะฮะหลังจากนั้นฮะไอ้เจ้าลูกบาศก์ตรงนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยเป็นสามเหลี่ยมนะฮะแบบต่อเนื่องเลยเป็นเวลา สิบสอง วินาทีด้วยกันฮะและระหว่างที่มันเคลื่อนที่ฮะมันจะปล่อย buff พิเศษตรงนี้ออกมาด้วยนะฮะซึ่ง buff ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน debuff แล้วก็เป็นเหมือน buff ตัวละครด้วยนะฮะ buff อันแรกเลยฮะถ้าเกิดว่าถูกศัตรูเนี่ยจะมีการลดต้านทานธาตุลมนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ วินาทีด้วยกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่า buff ตรงนี้เนี่ยมันปล่อยออกมานะฮะตัวละครในละแวกนั้นหรือว่าตัวละครใกล้เคียงเนี่ยจะได้รับ buff โบนัสธาตุลมฮะ สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาทีอีกด้วยนะ แล้วก็ skill ulti ตรงนี้ฮะจะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที พลังงานธาตุใช้ แปดสิบ หน่วยเลยทีเดียวนะฮะทางด้านตัวคูณกับแอนิเมชันก็เหมือนเดิมฮะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะเราก็จะมาดูกันที่พรสวรรค์ติดตัวกันบ้างดีกว่าฮะพรสวรรค์ติดตัวอันแรกเลยฮะเมื่อเราส่งออกสำรวจนะฮะที่เมืองซูเมรุ ยี่สิบ ชั่วโมงนะฮะเราจะได้รับของรางวัลเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ต่อไปพรสวรรค์ติดตัวอันที่สองฮะในสถานะของ skill ธาตุฮะที่เราทำการชาร์จยิงเนี่ยเราจะชาร์จยิงได้เร็วยิ่งขึ้นฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะแล้วก็พายุเนี่ยจาก skill ธาตุนะฮะที่เป็นเอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยจะมีการลดต้านทานธาตุลมแก่ศัตรูที่โดนด้วยฮะซึ่งต้านทานธาตุลมตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเอฟเฟกต์ที่มาจาก ulti เลยเนาะเป็นอันเดียวกันนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปฮะพรสวรรค์ติดตัวอันที่สามฮะเมื่อเราอยู่ในสถานะเอฟเฟกต์พิเศษฮะซึ่งไอเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เพิ่มโบนัสธาตุของ skill ulti ของเราเองนะถ้าเกิดว่าเราทำ damage ธาตุลมฮะเราจะเพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นเข้าไปอีกนะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Faruzan เองนะฮะโดยจะเกิดขึ้นได้ทุก ศูนย์จุดแปด วินาที และก็จะหายไปทันทีเลยฮะเมื่อเราสร้างความเสียหายลมหนึ่งครั้งนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับพรสวรรค์ติดตัวทั้งหมดเลยของ Faruzan นะฮะ แล้วก็ต่อมาฮะเรามาดูกันที่กลุ่มดาวกันเลยดีกว่านะฮะเราจะเริ่มกันที่ ซี หนึ่ง ฮะสำหรับ ซี หนึ่ง ฮะจะเพิ่มจำนวนเอฟเฟกต์ Hurricane Arrow เป็น สอง ครั้งต่อการใช้งานสกิลธาตุหนึ่งครั้งนะฮะก็คือปกติเนี่ยเรากดครั้งหนึ่งจะยิงได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมต่อหนึ่งสกิลธาตุถ้าเกิดมี ซี หนึ่ง ก็ยิงได้ สอง นัดนั่นเองเนาะแล้วก็ต่อไป ซี สอง ฮะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยจะเพิ่มเวลาฮะของสกิล ulti ให้นานขึ้น หก วินาทีนะฮะจากเดิมอยู่ สิบสอง เนี่ยก็นานขึ้นอีก หก เป็น สิบแปด วินาทีนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไป ซี สาม ฮะเพิ่มเลเวลสกิล ulti ขึ้น สาม เลเวลแล้วก็ต่อไป ซี สี่ ฮะพายุจากสกิลธาตุฮะจะทำการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวละครฟารุเซนฮะโดยขึ้นกับจำนวนที่โดนศัตรูนะก็คือถ้าเกิดโดนหนึ่งตัวเนี่ยฟื้นฟูสองหน่วยฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราโดนเพิ่มฮะเป็นสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเนี่ยมันจะฟื้นฟูเพิ่มอีกตัวละ ศูนย์จุดห้า หน่วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะฟื้นฟูได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ หน่วยต่อการเกิดพายุหนึ่งครั้งนั่นเองนะก็ถือว่าช่วยฟื้นฟูได้ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ต่อไป ซี ห้า ฮะเพิ่มเลเวลสกิลธาตุ สาม เลเวลสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า เลเวลนะฮะแล้วก็ต่อไปที่ ซี หก ฮะเมื่อเราได้รับเอฟเฟกต์พิเศษที่ buff โบนัสลมจากสกิล ulti นะแล้วก็ทำการทำ damage ธาตุลมนะฮะความแรง cri เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสร้างความเสียหายเนี่ยจะมีพายุของสกิลธาตุฮะเกิดขึ้นด้วยทุกๆสามวินาทีฮะแล้วก็ไอพายุตรงนี้เนี่ยมันใช้ cooldown ร่วมกันกับทุกตัวละครเลยนะเพื่อนๆจะใช้ติดตัวนี้สลับอีกตัวหนึ่งมาใช้เนี่ยอันนี้คือไม่ได้นะฮะมันจะนับ cooldown ร่วมกันกับทุกตัวละครเลยนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็น C ที่ค่อนข้างโหดนะเพิ่ม crit damage ได้เยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูจุดเด่นตำแหน่งแล้วก็การจัดทีมของตัวละครฟารุเซนกันเลยดีกว่าเนาะก็สำหรับจุดเด่นแล้วก็ตำแหน่งของตัวละครฟารุเซนนะฮะเรียกได้ว่าดูได้ไม่ยากเลยเนาะตัวละครตัวนี้ฮะจุดเด่นเลยจะมาเป็นตัวละคร support ฮะสามารถ buff damage ได้ลดต้านทานธาตุได้นะฮะแต่ต้องวงเล็บเลยฮะเฉพาะตัวละครธาตุลมเท่านั้นนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้สามารถ buff damage ให้กับทีมได้ฮะก็คือทีมเนี่ยเป็นธาตุลมคือ buff ได้หมดเลยนะฮะและก็สามารถลดต้านทานธาตุได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะ buff ก็ได้ลดต้านทานก็ได้ถือว่าค่อนข้างโหดเลยฮะและไอที่ buff กับลดต้านทานเนี่ยคือเยอะทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็สกิลธาตุของตัวละครฟารุเซนเนี่ยก็ยังสามารถรวบ monster ได้ถึงแม้ว่าจะรวบได้แค่เล็กน้อยเท่านั้นฮะแต่ก็ถือว่ามีรวบแบบนิดหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็สำหรับในส่วนต่อมาฮะเราจะมาดูกันที่การจัดทีมกันดีกว่าฮะการจัดทีมตัวละครฟารุเซนเนี่ยเรียกได้ว่าง่ายมากเลยฮะตัวละครมาในทาง buff damage กับลดต้านทานลมขนาดนี้ฮะใส่ตัวละครลมเข้าไปได้เลยฮะก็คืออย่างเช่นตัวละคร ดี พี เอส ฮะก็จะเป็น The Wanderer หรือว่าสกาลามุสนะฮะเซียวเฮโซแบบนี้ฮะผมมองว่าสามารถใช้งานกับฟารุเซนได้เลยนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวละครสาย sup ฮะถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยอยากได้ damage ไม่ว่าจะเป็นจีนคาซึฮะเวนติเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนปั้น crit rate crit damage มา อยากจะให้มันแรงๆก็ใส่ฟารุเซนเข้าไป buff ก็ได้ลดต้านทานก็ได้ฮะก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการจัดทีมแบบคร่าวๆฮะหลักๆแล้วเนี่ยตัวละครฟารุเซนจะเอาไปกับตัวละครธาตุลมที่เราจะเอาไป buff damage นั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับต่อมานะฮะเราจะมาแนะนำกันที่กลุ่มดาวกันบ้างดีกว่านะฮะฟารุเซนจะปลดกลุ่มดาวไหนดีนะฮะกลุ่มดาวเท่าไหร่ดีนะฮะผมก็จะนำที่ดาวแรกเลยฮะนั่นก็คือ ซี สอง นะฮะ ซี สอง เนี่ยค่อนข้างดีมากๆฮะเพราะว่าจะทำให้เวลา ulti ของเราเนี่ยอยู่นานขึ้นฮะจาก สิบสอง วินาทีบวกอีก หกฮะก็จะเป็น สิบแปด วินาทีทำให้เราสามารถลดต้านทานได้นานขึ้น buff damage ได้นานขึ้นนะฮะถือว่า ซี สอง เนี่ยดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปฮะที่ ซี สี่ ซี สี่ เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ผมมองว่าใครที่มีปัญหาด้านพลังงานถือว่าช่วยได้เยอะเหมือนกันฮะแล้วก็ต่อไปฮะสุดจริงๆใครอยากจะ buff damage สุดๆเอาแรงๆเลยเนี่ยตัวละครตัวนี้ฮะ ซี หก ถือว่าคุ้มมากๆนะเพราะว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยจะเล่น damage ลมและอยาก buff ได้แรงที่สุดฮะยังไงก็ต้องเลือกฟารุเซน ซี หก เข้ามา buff นะฮะเพราะนั้นก็ใครที่มีงบเนี่ยผมก็เชียร์ไปที่ ซี หก เลยนะ damage ลมของเพื่อนเนี่ยจะแรงที่สุดอย่างแน่นอนฮะก็เชียร์เป็น ซี สอง ซี สี่ แล้วก็ ซี หก นะฮะแต่ก็เหมือนเดิมนะฮะใครที่มี ซี ศูนย์ เนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะฮะ ซี ศูนย์ ก็สามารถ buff damage ลมได้แล้วลดต้านทานได้แล้วฮะถือว่าก็ยังใช้งานได้แล้วก็คุ้มอยู่ดีนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับต่อมานะฮะเราจะแนะนำกันที่อาวุธของตัวละครฟารุเซนกันบ้างนะฮะอาวุธที่ผมจะแนะนำเป็นหลักเนี่ยจะเป็นอาวุธที่มีค่าฟื้นฟูพลังงานเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องการค่าฟื้นพลังงานค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะอันแรกเลยฮะธนูห้าดาวผมจะนำไปที่ Energy ฮะเพราะว่าให้ค่าฟื้นพลังงานค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ฮะที่จะ buff ปาร์ตี้เพิ่มได้อีกด้วยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งฮะที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็นธนูสี่ดาวแล้วนะฮะก็จะเป็นทางด้านของฟาวเนสฮะปั่นพลังงานธาตุให้กับทีมได้ด้วยฮะหรือจะเป็นทางด้านของ Sacrificial ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีสามอย่างนี้เนี่ยก็ใช้เป็นธนูที่มีออฟรองฟื้นฟูอันอื่นเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกสายนึงฮะใครอยากจะปั้นลองเป็นสาย damage สายผสมดูเนี่ยอาจจะลองหยิบธนูที่มี crit rate ธนูที่มี crit damage ลองมาปั้นก็ได้นะฮะแต่ผมจะแนะนำไปที่ธนูที่มีออฟฟื้นฟูพลังงานจะค่อนข้าง safe ค่อนข้างชัวร์ที่สุดฮะเพราะว่า ulti เนี่ยยังไงเราต้องกดให้ได้ทุกครั้งนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะเราจะแนะนำกันที่เซต artifact ของตัวละครฟารุเซนกันบ้างฮะผมก็จะมีแนะนำอยู่ที่ประมาณสามแบบแล้วกันเนาะแบบแรกเลยฮะก็คือเซตสีลมนะฮะสำหรับเพื่อนเนี่ยจะเอาไปใส่ฮะเล่นกับตัวละครธาตุลมด้วยอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวละครธาตุอื่นฮะธาตุไฟธาตุไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาใส่ในทีมด้วยฮะก็อย่างเช่นเพื่อนฮะเล่นเป็นตัวละครทางด้านของ The Wanderer ฮะใส่เป็นเซตใหม่ เอาตัวละครฟารุเซนใส่เซตสีลมฮะ อีก สองตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครธาตุฮะ ก็จะลดต้านทานธาตุเซตสีลมที่ฟารุเซนเราใส่ด้วยนะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเพิ่ม damage ได้นะฮะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งที่ผมแนะนำฮะ จะเป็นเซตสี่โนเบตฮะ อันนี้ถือว่าไปสายแบบ buff ล้วน buff หนักๆเลยฮะ ก็จะ buff เป็นทางด้านของพลังโจมตีฮะ เวลากด ulti ฮะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับปาร์ตี้ด้วย แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ แล้วก็แบบที่สามฮะ ก็คือเซตยำ เพื่อนๆจะยำแบบไหนก็ได้ฮะ แล้วแต่เลย เอาแค่ค่าฟื้นพลังงานพอฮะ จะยำเป็นทางด้านของเซต emblem สองชิ้น อีก สองชิ้นจะเป็นเซตลมก็ได้ เซต attack เซตโจมตีก็ได้ อันนี้ก็คือว่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็สำหรับ artifact ในช่องส่วนของนาฬิกานะฮะ ผมจะแนะนำให้ใส่ที่ค่าฟื้นฟูพลังงานอย่างที่บอกเนาะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องการค่าพลังงานเยอะมาก และ ulti เนี่ยจำเป็นต้องมีตลอดเพื่อใช้ buff กับลดต้านฮะ ก็ใส่เป็นค่าฟื้นพลังงานเข้าไปเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครพอเนี่ยจะลองใส่ เอ ที เค ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าเป็นฟื้นพลังงานจะดีที่สุดนะฮะ แล้วก็ช่องถ้วยเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ย buff อย่างเดียวไม่เอา damage เลยเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ มันใส่อะไรไปก็ได้ฮะ แต่ว่าผมแนะนำว่าใส่เป็นโบนัสลมแล้วกันเพื่อเอา damage ฮะ แล้วก็ช่องสุดท้ายให้ใส่เป็นอัตรา cri หรือว่า cri damage ตามที่ขาดนะ แล้วก็ในส่วนของค่าออฟรองอื่นๆฮะ เพื่อนๆก็หาเป็นทางด้านของค่าฟื้นพลังงาน ค่า cri rate ค่า cri damage ประมาณนี้ไปแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆฮะกับตัวละครฟารุเซน โอเคครับผมนะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับพรีวิวตัวละครฟารุเซนนะฮะก็เรามาสรุปช่วงท้ายกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะสรุปคร่าวๆเลยฮะสำหรับตัวละครฟารุเซนเนี่ยจะมาเป็นตัวละครที่เล่นคู่กับตัวละครธาตุลมเป็นหลักฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางเลยก็ว่าได้ฮะจะ buff ทางด้านของโบนัสธาตุลมได้เยอะมากๆฮะและแถมยังมีการลดต้านทานธาตุลมอีกถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยมี ซี หก ฮะ buff cri damage ได้อีกนะฮะถือว่า buff แบบสุดๆไปเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะแล้วก็ยังใส่ artifact ฮะซีโนเบตเพื่อช่วย buff ได้อีกด้วยฮะเรียกได้ว่า buff แบบสุดมากตัวละครตัวนี้ฮะแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยจุดเด่นหลักเลยก็คือการ buff แล้วก็เอาไปเล่นกับตี้ธาตุลมเนาะถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยเอาไปใส่กับตัวละครตัวอื่นฮะเอาไปกระจายอย่างเดียวเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะก็พยายามหาตัวละครที่เป็น main ดี พี เอส เป็น damage ลมหนักๆเอามาเล่นด้วยนะก็อย่างเช่นเป็น Wanderer เป็นเซียวเป็นเฮโซสาย damage เป็นคาซึฮะสาย damage ผมมองว่าก็น่าจะพอได้เหมือนกันนะส่วนตัวละครตัวอื่นเนี่ยในอนาคตถ้าเกิดเป็นธาตุลมแล้วก็เป็นตัวละคร damage ผมเชื่อว่าตัวละครฟารุเซนเนี่ยก็สามารถ buff ได้เหมือนกันนะฮะก็สำหรับข้อมูลในส่วนของตรงนี้นะฮะก็เหมือนเดิมเลยจะเป็นข้อมูลในเซิร์ฟ test เท่านั้นเข้าจริงเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตรงไหนนะฮะก็ดูไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมแล้วกันเนาะยังไงก็ถ้าเกิดเข้าจริงเนี่ยจะมีคลิป test เอามาอัปเดตให้อย่างแน่นอนฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะสุดท้ายฮะใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะก็คอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะรบกวนเพื่อนๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย